สวัสดีครับ นานานักตกปลาทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับช่องชีวิตติดคัน Fishing Channel นะครับ วันนี้เรามาตกปลาหมายคลองธรรมชาตินะครับ เป็นคลองเล็กๆ เป็น EP 2นะครับ คลิปนี้ คลิปจากต่อจากคลิปแรกที่เรามากับพี่มอสนะครับ แล้วคลิปนี้เราก็มากับพี่มอสอีกเหมือนเดิมนะครับ
ครับมัชชี่ครับสวัสดีครับ
มีพี่มอสมา
มาอีกรอบนะครับ
ครับผม วันนี้เราก็มาตกหมายเดิมนะครับ เรามาตกกับพี่มอสนะครับ เป็นหมายเดิม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่า คลิปนี้เราจะได้ตัวไหมนะครับ
วันนี้ก็มากับอลันท่าแรกด้วยครับ
ครับ แล้วก็มากับ
จากกาฬสินธุ์ครับ
อันนะครับ
ครับสวัสดีครับผม
คนดังกาฬสินธุ์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันก็มาครับ
กล้องเป็นมือกล้องให้
ครับผมก็มาร่วมแจมด้วยครับมาร่วม เข้ากล้องด้วยนะครับกับพี่สิงห์ครับกับช่อง ชีวิตติดคัน Fishing Channel
ฝากช่องฝาก
นะครับ
FC ในอันด้วยนะครับ ฝาก FC ในอันกดติดตามให้หน่อยนะครับ
ครับ
แล้วก็ฝากน้า นักตกปลานะครับ ที่มี ใจในการรักตกปลานะครับ ฝากน้ากด Subscribe กดติดตามให้หน่อยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆ อย่างชีวิตติดคันนะครับ มีกำลังใจได้ทำ คลิปต่อๆไปนะครับ
ก็ฝากหน่อยนะครับ ฝากด้วยนะครับสำหรับช่องชีวิตติดคัน Fishing Channel นะครับของพี่สิงห์นะครับสำหรับช่องนี้นะครับก็ฝากเข้ามาติดตามให้พี่เขาด้วยนะครับ สำหรับช่องนี้นะครับ
ครับผม
ก็ผมก็ทำช่องเหมือนกันนะครับก็ช่องผมคนกาฬสินธุ์อรัญภูท่าแร่ครับ นะครับวันนี้เดินทางมาจากบ้านผมแถวจังหวัดกาฬสินธุ์มาขอนแก่นนี่นะครับเพื่อจะมา เข้าช่องถ่าย
มาถ่ายร่วมกันนะครับมาถ่ายร่วมกันกับช่อง
<laughs> มาถ่ายร่วมกันกับช่อง ของพี่สิงห์ช่อง
ครับผมชีวิตติดคันครับผม
ครับนะครับ ก็ดีใจครับได้มาถ่าย ร่วมกันนะครับได้มาเข้ากล้องด้วยกันนะครับ
ก็ดูบรรยากาศหมายนะครับ มันก็จะเป็นหมายเล็กๆเหมือนเดิมนะครับ ที่เราเคย ที่เราเคยถ่ายคลิปไปงวดที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วนะครับ เป็นหมายเล็กๆของเล็กๆจุดเดิมที่เรานั่งคืออยู่ตรงนู้นนะตรงนี้นะฮะอยู่ใกล้ๆตรงนี้
ขยับมานิดนึง
แล้วก็ขยับจากที่เดิมมานิดนึงนะครับตรงนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับนะว่าจะมีตัวไหม เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
ห่างกัน200 เมตร
เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับนะ ว่าจะ มีตัวมีแต้มให้เราได้ลุ้นกันไหมครับ ลุ้นกันไปยาวๆครับนะ สวัสดีครับ นะ เรามาดูหมายกันนะครับ หมายที่เราตกกันนะครับ นี่ ก็อยู่ ข้างถนนข้างทาง เหมือนเดิม หมายเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือขยับจากจุดเดิมมานิดหน่อยนะครับ ครับ EP แรกเราจะนั่งกันอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะโยนไปช่วงนี้แต่เมื่อเช้านี่มีนะท่านหนึ่งแกตกอยู่ตรงนี้นะครับเราก็เลย ขยับ มาด้านนี้นะครับ นี่ พี่มอสกับอันก็ มาตกปลานะครับ มานั่งเล่นด้วยกันนะ มาตกปลา
ปลาครับปลาครับ วันหยุดก็มาตกปลา
นี่
พี่สิงห์อรัญท่าแร่ครับ
หมายเราบรรยากาศเราร่มรื่นดี
เป็นความผิดของครับ
บรรยากาศดีอยู่ ฝากลุ้นด้วยครับ มาลุ้นไปด้วยกันนะครับ ลุ้นไปด้วยกันว่าจะมีตัวนะครับ เหยื่อที่เราใช้ฮะเนี่ย นวดนิ่มนะฮะ นวดนิ่มปั้นเป็นเม็ดนะครับ ลุ้นกันยาวๆครับนะ เอามอส นี่
นี่
มาลุ้นมอสตกปลาครับลุ้นต่อ
มาตกปลาริมคลองครับ
มาลุ้นกันต่อไป ลุ้นกันยาวๆ
จะได้ปลา ไปก้อยหรือไปทำปลาแดดเดียว
<laughs>
เหมือนครั้งก่อนครับก็ได้เยอะ
จะได้
ไปทำโอ้โหครับสุดยอดยังปลายังไม่หมดเลยครับได้ไปตอนนั้น5 โลครับ ปลานิลปลาหมอเยอะ มากครับ
มาลุ้นต่อ ลุ้นกันแบบยาวๆไปเลย
เดือนนี้ก็ได้แล้ว7-8 ตัว ปลานิลปลาหมอ
ทุนมีอาการครับยึกยักยึกยักยึกยักนะฮะ เป็นส่วนมากจะเป็นปลาเล็กนะครับ เล่นทุ่นแบบนี้นะครับ ยึกยึกยักยัก มาครับ มา นี่
อืม
ตัวนี้ไซส์สวยอยู่ครับ
นะครับ
เป็นปลานิลไซส์สวยนะครับ ตัวนี้ นี่ สวยสวยไซส์นี้
แล้ว
เป็นไซส์สวยอยู่นะครับ โอ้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 
ที่ตักด้วย
บอสครับตัวนี้เอาไปเลย โอ้ไซส์สวยอยู่ เต็มปากนะครับเนี่ย
นี่
ตัวนี้ถือว่าสวยครับไซส์ใหญ่อยู่ เหงือกแดงหางแดงเลยฮะนี่ มืดมืดนิดนึง มันจะมืดมืดนิดนึงนะฮะ ถือว่าสวยอยู่ไซส์สวยอยู่ครับ เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับ ไซส์นี้ 3-4 นิ้วได้อยู่ครับ 3-4 นิ้วได้อยู่
สดมาก
เดี๋ยวมา ดูกันยาวๆเลย เดี๋ยวให้ตากล้องถ่ายให้เลย ถ่ายให้ยาวๆเลยนะครับปั้นเม็ด ปั้นเม็ดเล็กๆนะฮะ ปั้นเม็ดเล็กๆก็ลงน้ำไปเลยครับ ไป มาลุ้นกัน ลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อ ใสสวยอยู่ครับเมื่อกี้ มันจะมืดๆหน่อยนะครับ ย้อนแสงหน่อยนะครับ เพราะพื้นที่มันจำกัด หมดนะครับ มันไม่มีที่จะ พื้นที่มันจำกัดนะ
ที่จำกัด
ทุนมีอาการครับ ยึกยักยึกยัก ยึกยึกยักยักยึกยึกยักยัก เอาไง จมจมจมโอ้โห มา เอาใหม่ครับ ไปลงน้ำ มีอาการอ้าวนี่ เปิดกล่องท่านพอดี เป็นปลาอะไรเอ่ย ปลานิ่นครับผม
มาแล้วครับ
เป็นปลานิ่นนะครับเนาะ ถือให้หน่อย ปึ๊บ นะครับ เป็นปลานิ่นครับผมเนี่ยมาอีกแต้มแล้วครับ หมันๆครับนะ อ้าวมีอาการมีอาการ บอท่านครับผม มัวจะเปิดกล่องอยู่ เอาไหมครับ มาลุ้นกันต่อครับลงน้ำไปแล้ว แนมเห็นทุ่นไหมครับ <coughs> ดูกันยาวๆครับผม ทุ่นมีอาการครับ ยิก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  โอ้โห ถอนพอดี มาครับ หนึ่งตัวมาอีกแล้วเป็น
แล้ว
อึ๊บ ถือให้นะ
นี่ครับ
ถ่ายแบบกันลำบากนะครับผม
ครับ
มาอีกแล้วครับ
มาอีกแล้วครับปลานิ่น
เป็นปลานิ่นครับ ใสสวยเหมือนเดิม
หมานหมานครับ
มาอีกหนึ่งแต้มนะครับ ไป
8 ตัวแล้วครับ
เริ่มเงียบแล้วครับผม ปลาเริ่มเงียบแล้ว มันสิเที่ยงหรอป่ะ มาดิ หลังเก่าหรอมั้ง
ไว้เฮียนพ่อลุง ไอ้ทางลงไปทางเฮียนอันนั้น อันพี่น้องทางพ่อ
อ้าว
อ่า
มาครับผม
มาครับ
มอสซี่ได้แล้ว
แต้มแรกครับ
นะ
ครับ มาแล้วมาแล้ว <laughs> จิ๋วแต่แจ๋วครับ จิ๋วแจ๋วครับ
<laughs>
ก็ได้ครับ
หนึ่งมอสได้หนึ่งแต้มแล้วมา
แต้ม
สวยๆ
ปลาแดดเดียว นี่ครับเปลี่ยน เบ็ดคันใหม่เปลี่ยน เบ็ดครับขอแบบใหม่เมื่อกี้นะครับที่มันขาดไป นะครับ จะเปลี่ยนใหม่ก็หมานเลยครับแต้มแรก สวยสวย
ลุ้นกันต่อครับผม ทุนมีอาการครับยึกยักยึกยัก เอาไหมครับผม
โอ้ได้แล้วหันนั้น
มาอีกแล้วครับ นี่ เป็นปลานิลครับ ชึบ เป็นปลานิลไซส์เดิมๆนะครับ สัก 2-3 นิ้วนะ มัน 2-3 นิ้ว สวยครับไปลุ้นกันต่อครับผม ลุ้นแล้ว เนี่ยปั้น
นั่น
อ่ะพูด มอดได้แล้วทายมอดแล้วนะ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับ นี่ นี่ครับเห็นไหม
อ้าวมอดกันมาครับผม
เริ่มได้ครับ
<laughs>
แต้มสองครับของมอสซี่ครับ แจ๋วแต่จิ๋วครับ
จิ๋วแต่เจ๋ว
จิ๋วแต่แจ๋วครับ
<laughs> อ้าว
ใครว่า ตกไม่ได้ครับ
ครับผม ลุ้นกันต่อครับหน้า
ปลาหมานนะครับ
มาอีกตัวครับผม จึ๊กจึ๊กนี้ตัวนี้ไซส์สวยครับ โอ้ตัวนี้ไซส์สวยไซส์สวย เป็นปลานิลไซส์สวยๆอีกแล้ว เต็มปากครับผม อึ๊บนี่ เบ็ดออโต้พิกนะครับโอ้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  เบ็ดออโต้พิกเบอร์8ครับตัวนี้เบ็ดออโต้พิกเบอร์8เป็นปลานิลไซส์สวยๆครับ เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับ ลุ้นกันต่อครับผมยุกยักยุกยิก ทุนมีอาการครับ ยึกยักยึกยัก ตึ๊บเรียบร้อย นี่ เป็นปลานิลเหมือนเดิมครับผม ชึบ อีกแต้มครับ ปลานิล ใสสวยๆครับมาอีกแล้ว ได้
ล้วนครับ
มาอีกตัวครับได้ไหมเอ่ยโอ้ นิลครับ ปลานิลน้อย ปลานิลหน่อยปลานิลหน่อย โอเค ได้ ปิดเลย
ได้แล้วครับได้แล้ว
หมดมาแล้วครับผม นี
ปลาอะไรเอ่ย่ ปลาหมอหรือเปล่า
ไปยัง ปลาหมอ
ปลาหมอนี่ครับตัวแรกครับ แต้ม ครับใสพอดีเลย
ปลาหมอตัวใหญ่ๆเลย
ครับ
โอ้
ครับ
ใส่สวยใส่สวย
ครั้งแรกครับที่ได้ปลาหมอเนี่ย
ปลาหมอใหญ่
นี่ครับ
มานว่ามอดมือนี่บัดนี้
ครับ
เอ๊ะ ไปล่ะ <laughs> เกือบบ่ได้วะ เอาเอา เอา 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 หลุดมือหลุดอันนั้นเหรอ ได้ปะ
ได้ครับ
ลงน้ำไป
ได้
เนี่ย
เฮ้ยมา
ครับ
กินเด็ดเด็ด
ได้จนได้ครับ
เนี่ย
เยี่ยมครับยอด
นั่งชั่วโมงหนึ่งกำลังได้ป่ะนี่
ครับ
ชั่วโมงหนึ่งกำลังได้ป่ะมอดนี่
เริ่มเลย
<laughs>
ชั่วโมงละตัว
ชั่วโมงละตัว <coughs> มอดว่าชั่วโมงละตัวมอดว่า กล่องมันอาจจะสั้นแน่อาจจะ อันนั้นแน่ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับเพราะว่าเพิ่งหัด เฮ็ดคลิปใหม่ครับผมมือก็อาจจะบ่นิ่งมุมกล้องก็อาจจะบ่ได้เนาะครับเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆครับ ไปนะไปลุ้นต่อกันครับผม มาแล้วครับผม มาอีกตัวครับนี่ โอ้ยโอ้ย โอ้ไซส์สวยอยู่นะตัวนี้นี่ นี่ ไทยนะไทยนะ โอ้รอตั้งนานคลิปนี้ มาแล้วครับ สวยครับเนี่ย ปลานิล สวยโอเคไปลุ้นกันต่อครับนะ มา ลุ้นกันต่อครับผม เหยื่อลงน้ำไปแล้ว ทุนตั้ง <coughs> มีอาการครับทุนมีอาการดึกแย่ ยุกยิกยุกยิกนะทุน ปลาหน่อยหลายครับ นะ ปลาน้อยเล่นทุนฮะ มา โอ้โห ปลายังไง ปลาหมอ อ๋อปลาหมอไซส์สวย ปลาหมอไซส์สวยมาแล้วครับ ชุบ ปุ๊บ ปลาหมอไซส์สวย เดี๋ยวถ่ายไปเลยอ่ะถ่ายไปเลย ถ่ายไปเลยเอาดูเงาๆไปเลยทีนี้ ปึ๊บ ปั้นเหยื่อนะ ดูเนี่ยปั้นเม็ดนะ ปั้นเม็ดเล็กๆ ตกแบบไม่ตายนะครับตกแบบไม่ตายสองตะขอ เม็ดเล็กๆแบบนี้นะ ไม่ตายสองตะขอไป ลุยกันต่อ ลุยกันต่อ แต่ก็เริ่มเงียบไปแล้วครับเพราะว่ามัน ช่วงเช้านี่มันกินดีอยู่ ตกนี่ก็น่าจะเที่ยงแล้วมั้งใกล้จะเที่ยงแล้วนี่ก็ ปลาก็เริ่มเงียบแล้วครับ ก็จะได้ ปิดคลิปนะครับบัดนี้ก็จะได้ล่าคลิป กันไว้ส่ำนี้ก่อน มาเบิ่งผลงานกันครับ ว่ามื้อนี้เขาจะได้ พอ กับข้าวแลงบ่พี่มอดเฮา
ครับ โอ้ยเกินคาดเลยครับ นี่ครับ
เนาะก็ถือว่า
ตั้งเยอะครับเนี่ย
พอได้ กับข้าวแลงนี้เนาะ
ครับกับข้าวแลงครับทั้ง เมนูเฮ็ดได้
ก็เป็นปลานิ่น แล้วก็เป็นปลานิ่นปลา
นี่ปลาหมอ
เอาแป๊บนึงผม
หมอนะครับ
ครับ
กลับเดี๋ยวกล้องกันได้พี่ กล้องมา
เป็นปลานิ่นปลาหมอก็
ฝากได้ฉากนี่ขอไทย
ครับปลาสองชนิดครับ
ก็
ออกไป
ถือว่าผ่านครับผม
ได้หลายเด้อนะคนหอยก็น่ะ
โอเค พอได้เลี้ยวแรงนี้เนาะพี่มอดนะ
แล้วครับอิ่มครับเนี่ย ทั้งต้มทั้ง แกงได้ครับ
ครับผม คลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เลยนะครับ ฝาก นานา นักตกปลาทุกท่านนะครับเนาะ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ
กดกระดิ่ง Subscribe
ช่องชีวิตติดคันนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเป็น หัดเฮ็ดนะครับกำลังหัดเฮ็ดใหม่ มุมกล้องอาจจะบ่ได้เสียงอาจจะบ่ดี หรือว่าอหย่างทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเนาะที่มันถ่ายออกมาแล้วเฮ็ดให้ว่า ดูบ่ดีหยัง ก็ต้อง ขอโทษนะครับเนาะขอโทษขออภัยหลายครับเพราะว่า หัดเฮ็ดใหม่ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จังสิแก้ตัวใหม่หากล้องหาขากล้องขาหยังมาตั้งให้มันดีเนาะครับ คลิปนี้ก็ต้องได้กล่าวคำว่า สวัสดีนะครับพี่มอสนะ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ